ำลังใจ ขอให้มีชีวิตที่ดี ขอให้มีการเงินที่ดี ขอให้มีเพื่อนฝูงที่ดี ขอให้มีสุขภาพที่ดี แต่ก็ต้องทำใจนิดนึง เมื่อเรามีชีวิตที่ดี มันก็จะมีคนปากที่ดีด้วย เมื่อเรามีอะไรที่ดี ก็จะต้องเจอคนที่ปากที่ดีด้วย ก็เป็นธรรมดาของโลกจริงๆนะโยม ไม่มีใครไม่เจอ พระพุทธเจ้าก็เจอ เวลาเรามีชีวิตที่ดี และเจอคนปากที่ดี ก็ให้ทำใจไว้ว่า ใครก็เจอ พระเจ้าอยู่หัวก็เจอ พระพุทธเจ้าก็เจอ พระเยซูก็เจอ พระอัลเลาะห์ก็เจอ ศาสดาทุกศาสนา สาวกทุกๆพระองค์ เจอหมดนะใครเจอหมด เจ้าใหญ่นายโต เด็กเล็กเด็กน้อย สังคมที่มีคนปากที่ดี มีเต็มไปหมดเลย แต่ขอให้เราใช้ชีวิตที่ดี ด้วยการคิดที่ดี พูดที่ดี ทำที่ดี ต่อให้เจอคนปากที่ดี ก็คงไม่เป็นไร เพราะเรามีชีวิตที่ดีอยู่แล้ว ถ้าเขาปากดีก็ไม่เป็นไร หรือถ้าเขาปากไม่ดี ก็ต้องให้กำลังใจ ว่าขอให้ปากดีไวๆ จะได้ไม่ต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ไม่ดี วันนี้ก็คงให้กำลังใจ ขอให้มีชีวิตที่ดี และขอเป็นกำลังใจให้ผ่านพ้น และมีชีวิตอยู่ได้กับคนที่ปากที่ดีด้วย และคนที่ปากที่ดีและปากที่ไม่ดี เรามาปรับปากของเราให้ดีในทางธรรม ชีวิตก็จะดีวันดี